มาพี่น้อง ก้อยก้อยก้อย <laughs> ได้เนื้อมางามพี่น้องเอ้ย อืมของเมีย นี่อุ้ย สับละเอียดเลยตอนนี้ สับสองบาทละเอียดเลยปะ <laughs> นึกว่าหลายขนาด
บ่ต้อง
เบิ่งพี่น้องเนื้อเสือเนื้อ
บ่ต้อง
เนี่ยตับอุ้ย ตับย่อนเด้พอขาบ่ต้องให้เอาเมีย ก้อยก้อยก้อยปรุงรสไหมเฮา เอามากันเออมามาปรุงมาปรุง ให้หัวกันน้องพี่น้องยำมายำมา ซอยหอมถาเด้อเจ้าหล้นปรุงเลย
สิเตรียมโตถ่าเฮ็ดถ่า ใส่ข้าวคั่วหลายกันหอมๆ สีเผ็ดๆจักหน่อยเนาะ
ใส่เผ็ดไปเลย ใส่
เอาตัดเลย
พริกเอ้ากูใส่พริกหลายสิเด้อเนี่ยโอ้ใหญ่ก็ได้
ให้มันเผ็ดๆจักหน่อยยังวะ
ใส่น้ำปลาไปเนี่ย ซอยถ่าใหญ่ก่อน ใส่ผงนัวบ่
ใส่ผงนัวลงไปบัดนี้
โอ้ใส่หลายแท้
คักบัดนี้ อะไรวะ
อยากกินกล้วยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนหลายยายร้อนวะอยากกินกล้วยว่าซั่นหาเนื้อไปเพิ่นกล้วยก่อน
ตับจนมาใส่จักหน่อย
เดี๋ยว จัดให้
แขนดีสิวะ พอแล้วไม่ต้องใส่หลาย นี่เด้อ
ใส่หลายยังสองตอนเท่านั้นเนาะ
เอาเหี่ยมาใส่ก่อน
ใส่เทียมไงนี่ลงไป ใส่ข้างในเลยป่ะเอา ใส่อยู่บนเลือด
เดี๋ยว มันอันนี้เว้ย
โอ้ เป็นแต่บ่มีแห้งเลยครับ คนเฮ็ดก็ได้ หิวข้าว
คนนี้เว้ย
นี่ไง
ซีมเบิ่ง
เป็นแต่บ่นัวบ่
มันได้ใส่หยังดอกแต่ว่าให้ซีม
หึ
มันได้ใส่หยังแต่ว่าให้ซีมซีมก่อน
อืมบ่ใส่น้ำปลาบ่เนี่ย ก็บ่นัวแล้วเนาะ
อืม เกลือบ่มีไว้เนาะ จัด
ใส่เพียงไปอีกเอา
อ้าว
เบิ่ง เฮ็ดให้กันนะคือเป็นแต่ มันต้องคือพวกมันนี่มันต้องคือพวกข้า
มันหม้อน้อยเว้ยมันจะคนได้ไง
อืม
อ่าชิม
ถ้าไปขัวน้ำพี่น้องขัวน้ำ นี่ อืมพี่น้อง หวานลงไปอีก
โอ้คือบ่เผ็ดว่ะ
บ่เผ็ดว่ะอืม
เนาะ
แม่นบ่เผ็ด
เอาอีกคนนะ
ใช่
บาดนี้มันสิ สักเดือดสักเดือดด้วย
โอ้มันหลายขนาดไหน โอ้พี่น้องก้อย อืม แต่ อืมห่วยตัวเนี้ยขาดยังหูบ่ขาดยังนี่นี่ขาดอันนี้
อ๋อ เออ ออกมาใส่
อืม
โอ้ย ว่าแล้วว่าแล้ว
ห่วย
เออเว้ย
มันคือ มันคือตันไม่ใช่เลือดนี่ปะจริงเลย
ว่ามันสิมาเรียกสิเฮา
อ่านโอ้ยตรงจังสีได้ไหมเว้ย อืม
เออ มันจังเป็นลาบ
นี่มันจังนี่ก้อยเขาจะก้อยขัวพี่น้อง
ก้อยลาบ
เรื่องวันนี้พี่เอ้ย คักบ่บาดนี้พี่เอ้ยน้องเอ้ย
ไม่เคย
ก้อยขัวก้อยขัว มาพี่น้องมานี่ โอ้ย เอาซ้ำนี่ไปขัวแล้วไหมเนาะ
เออ
อ่ะไปขัวมาเนี่ย ไปขัวพี่น้อง นี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับมาพี่น้องก้อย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 ขัวแล้วไหมเนาะเอิ้นก้อยขัวแล้วก็ย่าเราเพิ่นตุ่ม
แม่น
น้ำเอาแม่ใส่ก่อนเลยเด้ให้ยายกินก่อน
น้ำซุปตัวนี้
อืม
น้ำสดเทื่อมัน ยังรองคอดี
มาพี่น้องมาเสียบน้ำกัน
มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน หิวหิวพอดี โอ้คือใส่คำใหญ่เลยว่ะ
มาสดตัวนี้ก่อนเด้อยายเด้อ บ้านกินไรหิวเขา
เป็นยังไง
อืม อืมคักเลยมันนะก้อยดีกว่าผม
เป็นยังไง
พี่น้อง
โอ้ย มาคักเลยพี่น้อง แซ่บอีหลี
อืม อืมครับนี่อืม
บ่
อืมดิบเลยเนี่ย
บ่ได้กินเถิงน่ะ
ดิบเลยเนี่ย
ดิบก็กิน
มันแนวบ่อืม ใหญ่ผู้เฒ่ากินหลายนะพี่น้อง ย่านย่าน เพราะว่าถาด
บ่เป็นหยังดอก
ถาดเนี่ย ถาดบ่ค่อยดีเนี่ย
ธาตุไฟใหม่ๆหัวมันบ่ล่ะ
อืม อืม
น้ำซุป
อากาศดีแฮงหิวข้าวพี่น้องเอ้ยอยากกินก้อยว่าซั่นเลยจัดมาแก้หิวข้าวยิ้มได้ไหมยิ้มเนี่ยเอออืม
ยิ้มบ่ออกพี่น้องเลยหิวข้าวหลาย
พี่น้องของเราโอ้ยพี่พี่พี่โอเคโอ้ยต้มซุปเนาะ ยิ้มได้แล้วได้กินข้าวเนี่ย
เอาผมก่อนอืม
มันจงลองข้อมันปะ
เอาอีกเนี่ยเด้อ อืมคักขนาดพี่น้อง
ก้อยฟัก
นานๆเทื่อนึง
เอาไปน้องมาอย่ามาอย่ามาพี่พี่พี่อืมเอาอืม
อืม
อืมเอาหน่อย
จนเบิด
ตรงใจเพิ่นก้อยก้อยมะขวมันแซ่บเนาะ
อืมหอม
ไปกินน้ำหลานค่ะเพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นขัวแล้วเพิ่นมาก้อยบ่ ก้อยขัวแบบมันหอม
ว่าซะกันจะมาก่อยมันบ่แซ่บ
ครับ
สมใจก่อนหิว
คักเลยห่างหายไปโดนพี่น้องเนื้อบ่ได้กินโดนล่ะมีพี่น้องถามว่าบ่เห็นซอยจุเอาเถื่อ <laughs> เลยได้เนื้อมาไปเอาเนื้อแต่เช้าพุ่น ได้แต่ตีห้าพุ่นนะเป็นเนื้องัวน้อยเนื้องัวบ้านเฮา คักบอกเลยน้องอิ่มเนี่ย นี่
ตับจักจะใส่เนาะ
อืม อืม
ตับหายเบิดซุมพอมันตายมั้ง
ออกไปจุดๆเรียนใหญ่อืม
ตับหาย
อืม อืมเอา
คำที่สามเด้อนี่เด้อ
เอาเอา ใส่เลย
<laughs>
แม่เฮ็ดให้บ่
ขออนุญาตไว้คำเด้อพี่น้องผู้ใดบ่กิน
นี่เอา ใส่เลยจ้ะ
อืม พอแล้ว
<laughs>
พอพอ
จะกินเนาะก็เลยให้กินก่อน อืม นี่แม่เนี่ย ใส่ไรอ่ะ ก้อยพี่น้องแซ่บๆเลย เอ้า มึงบ่กินซะพุ่น
เศร้าแล้วยังว่ากินสามคำ
บ่
อืม
ผักบัวบ่เนี่ย ก้อยก้อยดิบพี่น้องแล้วก้อยก้อยขั่วแซ่บของแท้พี่น้องนะเป็นเมนูบ้านๆเฮาบ่ได้กินโดนเลยนะครับถ้าให้บ่กินเนื้อ บ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะครับ ยายดอนอยากกินก็เลยหาไปให้เพิ่นกินพี่น้อง <laughs> ไปไปเอาแต่เช้าพุ่นละเนื้อเฝ้าแต่เช้า โอ้อิ่มอิ่มบ่ล่ะ
อิ่ม
เอาคลิปนี้เอาซ้ำพี่น้องขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเอาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่เพื่อเป็นกำลังใจกันมื้อนี้บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพ้อกันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ